ปี 2017 นับเป็นปีแห่งภัยธรรมชาติ เกิดพายุแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งประวัติศาสตร์ในหลายพื้นที่
ลาวกำลังวิกฤตจากเหตุสันเขื่อนผลิตไฟฟ้าแตกนะครับ สื่อท้องถิ่นนั้นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่ง แล้วก็สูญหายอีกหลายร้อยคน
สถานการณ์ภัยพิบัติของโลกมีแต่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปี พายุ ดินถล่ม น้ำป่า แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หลายคนบอกว่านี่คือสัญญาณเตือนจากธรรมชาติ แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างไร นี่คือหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติที่เคยผ่านเหตุการณ์เมืองใต้บาดาลมาแล้วเมื่อปี 2556 แต่วันนี้พวกเขาไม่ยอมจำนนต่อสถานการณ์ภัยพิบัติโลก แม่สอดจากเมืองแอ่งกระทะรอวันน้ำท่วม กลายเป็นหนึ่งพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติที่ลดความเสี่ยงได้ ทำไมปีนี้แม่สอดน้ำไม่ท่วม เศรษฐกิจไม่พัง
แต่ดูแล้วประธานชุมชนมาก็ครบนะครับมาอสมจะมาเยอะ
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทำงานในเชิงของการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะทำให้ลดความเสี่ยงภัยน้ำท่วมไปได้ขนาดหนึ่งเนี่ย
ตอนแรกเราเชิญทั้งหมด 20 ชุมชนมาพูดคุยกันเฉยๆ เมื่อเราได้รับผลกระทบแล้วก็เราควรจะทำแบบไหนอย่างไรแก้ไขช่วยชาวบ้านไป ก็มีกลุ่มของทางสถาบัน LDI หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับภัยพิบัติน้ำก็เข้ามาให้ข้อมูลพวกเรา
ก็เป็นโครงการที่ไปเสริมศักยภาพของชุมชนเนี่ยให้มีศักยภาพในการที่จะ บริหารจัดการเพื่อให้เกิดการลดทอนความเสี่ยงภัยพิบัติของแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละชุมชนโดยที่สำคัญเนี่ยก็คือการมีชุมชนเป็นฐานของการทำงานนะครับ เราก็ตั้งต้นโดยใช้ ตัวกรอบเซนไดเนี่ยเป็นกรอบการทำงาน
อันนี้เริ่มต้นจากน้ำล้นคันนาจากชลประทานปล่อยมาเนาะมันก็จะเข้ามาตรงเนี้ย
กรอบเซนไดเนี่ยก็เป็นกรอบที่มุ่งไปที่การที่จะทำให้คนในพื้นที่เนี่ยมีศักยภาพในการที่จะบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็มีการลงทุนเพื่อที่จะปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้มีความสามารถที่จะให้เกิดความเสี่ยงน้อยลงนะครับ รวมถึงการที่จะไปทำเรื่องของการฟื้นฟูสภาพหลังจากที่เกิดภัยแล้วนะฮะให้สามารถที่จะฟื้นคืนสภาพเดิมได้ดีเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิม
เป็นเวลา 6 ปีแล้วกับการก่อตั้งเครือข่ายชุมชนจัดการภัยพิบัติเมืองแม่สอดขึ้น เพื่อดำเนินการในทุกมิติที่จะทำให้ความเสี่ยงต่อภัยพิบัติลดลง
หนึ่งเราไม่รู้ว่าประตูนี้ตกลงว่ามันเสียหรือมันเป็นอะไรยังไงสองที่สร้างมาเนี้ยต้องการให้เป็นอะไร
แม่สอดมันก็เป็นแอ่งเป็นกระทะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูภูมิประเทศรอบมันจะเป็นภูเขาทั้งหมดแล้วน้ำจากภูเขาสั้นๆมันก็ไหลลงแล้วจุดสุดท้ายก็ลงน้ำเมยทุกสาย
ที่ที่เขาถมไปมันก็ไม่มีทางน้ำก็ไหลมาตามถนน
พอท่อตันแล้วน้ำมันก็ไปไม่ได้มันก็จะตีกลับมันก็ไหลขึ้นมา
ปีแรกก็คือการเดินเท้าสำรวจพื้นที่ตัวเอง
พาไปดูจุดว่าน้ำจากตรงไหนไปตรงไหนไหลไปตรงไหนบ้างนะฮะ
ทำแผนที่ของตัวเองแบบประชาชนทำเข้ามาแล้วก็นำปัญหาเข้ามารวมกัน
เรามาตรงนี้อันนี้โรงพยาบาล
เมื่อเรารู้ปัญหาเนี่ย ต่างๆเนี่ยเราก็รวบรวมมาเป็นข้อมูล จากเมื่อมันมีข้อมูลชัดเจนแล้วเนี่ยเราสามารถตอบโจทย์ก็คือเราสามารถแก้ไขปัญหาจุดที่เราคิดว่ามันสำคัญที่สุด เดี๋ยว การจะมาโพส GPS เนี่ย การใช้ GPS เนี่ยสมัยเมื่อก่อนเรารู้จุดเฉพาะคนในพื้นที่ อย่างเช่นว่าเรารู้จุดว่าหลังบ้านลุงคนนั้นลุงคนนี้เราบอกกันในกลุ่มชุมชนเนี่ยเรารู้กัน แต่ทีนี้เมื่ออาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาบอกว่าคุณต้องทำให้เป็นรูปแบบสากล โดยที่ว่าให้จุดพิกัด จุดพิกัดคือใช้เครื่องมือที่เป็น เครื่องมือสื่อสารทางระบบดาวเทียมคือเขาเรียกว่า GPS
หลังจากที่ประธานชุมชนทำงานได้ประมาณ 2 ปีเราก็คิดถึงว่าเราควรจะมีแนวร่วมในการมาบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติเช่นกัน เรามีอสม.อยู่ในมือของแต่ละชุมชนทั้ง 20 ชุมชน เราก็เลยเชิญกลุ่มอสม.เข้ามาพูดคุยก่อน เราจะต้องทำอะไรบ้าง เช่นการเตรียมข้อมูลพื้นที่ ถ้าหากว่าน้ำท่วมหนัก เราจะเอาผู้ป่วยเหล่านี้ไปไว้ที่ไหน
เมื่อพัฒนาระบบข้อมูลความเสี่ยงภัยของพื้นที่ ซึ่งมีทั้งข้อมูลพื้นที่เสี่ยงและกลุ่มเสี่ยงแล้ว ก็ได้เวลาสร้างแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อลดทอนความเสี่ยงที่ต้องลงทุนลงแรงมากกว่าเดิม
พอดีมีโครงการเข้ามาเป็นโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะคะเข้ามาเราเลยเอางบตรงนี้มาทำความสะอาด รางน้ำของเราแล้วก็ทำฝายกั้นน้ำอะค่ะ จากปกติคือพอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยขยะทุกอย่างเข้าบ้านใช่ไหมคะมันก็เลยค่อนข้างไม่สุขลักษณะค่ะแต่พอเราขยะออกไปปุ๊บพอน้ำขึ้นมาเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงน้ำลดมันเลยทำให้ความเสียหายน้อยลงมากเลยอะค่ะโอ้ดีขึ้นมากเลยค่ะจะบอกว่าจากปกติคือริมน้ำเนี่ยจะไม่มีใครมานั่งหรือมาเลยทุกวันนี้หลังเลิกงานทุกคนก็มานั่งกันริมน้ำมาดูน้ำกันมาดูปลาจากที่ไม่เคยมีปลามาก่อนนะคะโอ้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากในโครงการหนึ่งของชีวิตเลยค่ะเพราะว่าจาก สิ่งปฏิกูลที่แบบเยอะมากจนแบบสะอาดขนาดนี้ค่ะก็เลยแบบว่าภูมิใจอะค่ะ
เมื่อยิ่งลงมือทำร่วมกันหารือ ต่อมาจึงเกิดเป็นแนวทางการจัดการน้ำแบบใหม่ๆ ที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์กับภูมิปัญญาชาวบ้าน
จากเราขุดลอกคลองเสร็จปุ๊บเนี่ยเรายังทำฝายน้ำล้นนะคะเพื่อที่ว่าให้น้ำเข้าในทางหมู่บ้านเราน้อยลงแต่ผันน้ำไปอีกทางหนึ่ง
ตรงนี้มันเคยเป็นคลองชลประทาน แต่ไม่ได้รับการดูแล ก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำโครงการเสนอขึ้นไปเพื่อที่จะขุดลอกตรงนี้ให้เป็นที่สำหรับเก็บน้ำก็แก้ปัญหาน้ำท่วมประชารักษ์ไปตั้งแต่เรามาทำตรงนี้แล้ว ปรากฏว่า น้ำไม่ท่วมประชารักษ์เพราะเราแก้ปัญหาถูกจุด
นอกจากนั้น ชาวแม่สอดยังรวมกันทำฝายที่มีชีวิต เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ เป็นแหล่งน้ำยามแล้ง และช่วยชะลอน้ำจากต้นน้ำอีกด้วย และสิ่งที่สำคัญเหนือการป้องกันภัย โดยวิธีการต่างๆนั้นก็คือ การเตือนภัยจากทุกภาคส่วนทำให้ทุกคนสามารถพยากรณ์ความเสี่ยง และร่วมกันจัดการความเสี่ยงได้
ก็จะมีการเตือนภัยของกลุ่มอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าพอน้ำมาเงี้ยก็จะมีการแจ้งในไลน์ของกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับภัยพิบัติว่าน้ำมาแล้วนะชลประทานปล่อยน้ำมานะอะไรเงี้ยเพื่อให้ชาวบ้านมีการเตรียมตัวรับมือถามว่ามีเวลามากขึ้นค่ะคือเพราะทางข้างบนเขาไลน์มาปุ๊บเราก็สามารถแจ้งกลุ่มได้ทันทีเลยอะค่ะ
เขียวเหลืองแดงฮะเป็นสัญลักษณ์ที่ว่า ระดับน้ำมาขนาด เขียวนี่ยัง โอเคอยู่ แต่ว่าขึ้นมาหาเหลืองปั๊บ เราแจ้งเตือนกันแล้ว
และเราพยายามแสวงหาความร่วมมือ มันทำให้รู้สึกว่าคนแม่สอดไม่ได้ยอมจำนนกับสิ่งเหล่านั้น และปีนี้ก็พิสูจน์ว่า จากที่บอกว่าถ้าฝนตกติดต่อกัน 3-4 ชั่วโมง 60 มิลลิเมตรขึ้น ตอนนี้ 200 เราก็ยังยิ้มได้ เพราะเรารู้ว่าเรามีความรู้พอนะ ดูน้ำเข้าใจน้ำ ดูดินเข้าใจดิน ดูบนฟ้าเข้าใจ บางทีอย่างอาจารย์สมบัติเนี่ยไลน์มาล่วงหน้าเราตั้งอาทิตย์หนึ่งแผนที่อากาศให้เราเตรียมรับมือ รู้เฉดสีของความรุนแรงว่ามันจะเกิดพายุตรงไหนอะไรตรงไหนยังไง
การบริหารจัดการภัยพิบัติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจัดการได้โดยภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งนะครับการที่ ชุมชนเนี่ยมี ข้อมูลนะครับมี ความสามารถในการจัดการตนเองขนาดหนึ่งเนี่ยแล้วนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยฮะไปสู่การสร้างทางเลือกในการบริหารจัดการเนี่ยแล้วก็นำทางเลือกนี้เนี่ยไปสู่การพูดคุยการชักชวนหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะให้มาทำในบางเรื่องที่ชุมชนอาจจะยังจัดการไม่ได้นะครับต้องการเช่นบางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องการเครื่องจักรขนาดใหญ่บางเรื่องอาจจะต้อง มีการใช้กฎหมายเข้ามาบริหารจัดการอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเรารู้จักใช้ทรัพยากรไม่ว่าความรู้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรด้วยกันน่ะมันไม่ต้องลงทุนเพิ่มหรอกลงทุนใจใจที่จะเปิดรับรู้กันใจที่จะบอกทุกข์ถึงกันเนี่ยคือความเป็นพลเมืองของประเทศมองดูว่าเราจะทำให้บ้านเราเป็นสุขได้ยังไงแต่เจ้าของพื้นที่ต้องตระหนักอย่าไปหวังไปพึ่งใครหรือเรียกใครมาช่วยมันไม่มีพระเอกขี่ม้าขาวหรอกยุคนี้ม้ามันก็ไม่มีขี่ด้วย
ถ้าผมมองคือหนึ่งความสามัคคีของชุมชนเองนะฮะอันดับหนึ่งถ้าชุมชนไม่สามัคคีเองก็ ไม่เกิดตรงนี้มา อันที่สองคือความสนใจที่จะร่วมกันแก้ปัญหาจริงๆ ซึ่งทางเราเองชลประทานก็เข้าไปร่วมทุกครั้งนะฮะนั่นคือความร่วมมือที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นที่น่าประทับใจ
ก็ต้องขอขอบคุณสสส.นะครับที่สนับสนุนงบประมาณบางส่วนมาให้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอแม่สอดขอบคุณท่านประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนและก็พี่น้องประชาชนทุกชุมชนที่ได้ตื่นตัวและตระหนักในเรื่องของภาวะ น้ำท่วมขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์นะครับให้กับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษว่า น้ำถ้าเราบริหารจัดการได้อย่างดีนะครับ ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย ก็จะเบาบางลง
นี่คือพลังของคนแม่สอดและทุกภาคส่วนที่วันนี้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันลุกขึ้นมาต่อสู้ป้องกันปัญหาภัยพิบัติด้วยตนเองจนสามารถลดความเสี่ยงและมีแนวทางจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่แม่สอดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติยังมีพื้นที่เสี่ยงภัยอื่นๆอีกมากมายทั่วประเทศที่ต้องการพลังของคนในพื้นที่ลุกขึ้นมาจัดการปัญหาด้วยตนเอง แม่สอดทำได้แล้วคุณล่ะพร้อมแล้วหรือยัง